ไทยสะเทือนเวทีโลก สุวรรณภูมิ เอฟ ซี U สิบหก ทีมไทยโค่นเยอรมัน ทะลุรอบรองชนะเลิศศึกเยาวชนชิงแชมป์โลก ไทยจารึกประวัติศาสตร์โลก ทีมสุวรรณภูมิ เอฟ ซี U สิบหก ตัวแทนจากประเทศไทย เล่นรอบน็อกเอาท์วันเดียว สาม ชนะรวดทั้ง สาม นัด เกมล่าสุดต้อนเอาชนะทีมจากเยอรมัน สองประตูต่อศูนย์ทะลุเข้ารอบรองชนะเลิศ ในศึกฟุตบอลชิงแชมป์เยาวชนโลก รายการที่ประเทศสวีเดน จารึกประวัติศาสตร์ ไม่เคยมีทีมจากประเทศไทยทำได้มาก่อน โดยการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ จะไปพบกับเจ้าถิ่นจากประเทศสวีเดน โคตรโหดเลยนะครับผม กระหึ่มจริงๆนะครับสำหรับสุวรรณภูมิ เอฟ ซี U สิบหก ติดตามเชียร์กันต่อไปแชมป์ต้องมาแล้วนะครับ แฟนๆ คิดเห็นกันอย่างไรแต่ละข่าวนะครับ เชิญคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ